โอ้ย หมูไม่เป็นใจเลยกระเด็นกระดอน ซดน้ำร้อนๆนะอร่อยอร่อย ส่วนไข่นะคะไข่นี่เดี๋ยวขอ ผ่าครึ่งเนาะ เดี๋ยวผ่าครึ่งแป๊บหนึ่ง นี่นะคะ ผ่าแล้วนะคะไข่ น่ากินไหมคะน่ากิน นี่นะคะไข่ หนึ่งใบนะคะ กินด้วยกันนะคะ น้ำราดไว้ มันจะอร่อย Thank you so much นะคะ มาค่ะมากินข้าวกันนะคะ อร่อยอร่อย เต้าหู้มันจะร้อนนะคะเต้าหู้เพราะว่ามันอมน้ำไอ้นี่ไว้น้ำพะโล้ไว้มันจะร้อนนะคะ อร่อยนะคะ ยัมมี่ยัมมี่เลยค่ะมากินด้วยกันนะคะวันนี้เรามีข้าวหนึ่งใจนะคะ ตักมาไม่เยอะนะคะ รีบตัก <laughs> ทุกทีจะตัก2 อันใช่ไหมวันนี้ตักแค่อันเดียว ไม่ได้ตักไว้ก่อนไง ขออนุญาตใช้มือนะคะ หมูเนี่ยถ้าเราตุ๋นไปเรื่อยๆนะมันจะละลายในปากเลยนะ คอมเมนต์ไม่วิ่งอีกแล้ว ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ไข่พะโล้นะคะไข่พะโล้ คั่วเม็ดมะขามบิดา <laughs> ท่านหมื่นคั่วเม็ดมะขามเหรอ ได้เลยใส่กล่อง ใส่กล่องเลยค่ะ เอากล่องมาเอากล่องมา <laughs> ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ เต้าหู้เต้าหู้พวง